สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสอนการใช้งานการพิมพ์เอกสารทางการแพทย์ครับไม่ว่าจะเป็น ฉลากยาใบรับรองแพทย์หรือว่า ประวัติ OPD ต่างๆนะครับหากเราไม่ได้พิมพ์ใน คิวตรวจหรือว่าบริการนะครับ ให้เรามาพิมพ์ที่เมนูห้องยาหรือใบรับรองแพทย์นะครับ กดเข้ามาเลยเราจะเห็นเมนูฉลากยาใบรับรองแพทย์แล้วก็ OPD นะครับ หากเราต้องการพิมพ์ฉลากยากดเข้าไปที่เมนูฉลากยา หากเป็นรายการที่ เราออกไว้ณปัจจุบันมันจะแสดงณวันที่นั้นๆให้เราได้เห็นเลยนะครับหากเราจะดูของวันอื่นๆนะครับกดที่รูปปฏิทินนะครับกดกากบาทออกเราจะเห็นวันอื่นๆที่เราสั่งจ่ายยาไว้นะครับหากต้องการพิมพ์รายการไหนให้กดติ๊กเลือกนะครับ แล้วก็กดพิมพ์คำว่าฉลากยานะครับ เอกสาร ฉลากยาก็จะแสดงให้เราเห็นจากนั้นก็กดรูปเครื่องพิมพ์นะครับเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการได้เลยกดปริ้น ฉลากยาก็จะออกมาให้เรานำไปติดที่ตัวยาได้นะครับ หากยังไม่มีการจ่ายยาเราต้องการพิมพ์เอกสารใบสั่งยาเพื่อส่งไปให้ ห้องยานะครับให้กดที่ลูกศรสามเหลี่ยมนะครับมันจะมีเมนูคำว่าใบสั่งยากดพิมพ์ได้เลยนะครับ ตัวระบบก็จะแสดงตัวอย่างให้เราเห็นก่อนนะครับจากนั้นเราก็กดพิมพ์ เพื่อ นำเอกสารไปส่งที่ห้องยาได้เลยนะครับ เมนูถัดมาจะเป็นในส่วนของใบรับรองแพทย์นะครับ ใบรับรองแพทย์ที่เราออกให้กับคนไข้นะครับ ว่ามีใบรับรองแพทย์อะไรบ้างในแต่ละวันหากจะดูย้อนหลังเรากดที่รูปกากบาทของวันที่ออกนะครับเราก็จะเห็น ทั้งหมดหรือว่าค้นหาตามชื่อคนไข้ได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะพิมพ์ของชื่อคนไข้คนไหนค้นหานะครับมันก็จะขึ้นเฉพาะชื่อคนไข้คนนั้นนะครับ กดเลือกเอกสารใบรับรองแพทย์ที่เราต้องการพิมพ์นะครับจากนั้นเราก็กดพิมพ์ เพื่อดูพรีวิวนะครับตัวอย่างก่อนพิมพ์ ว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะจากนั้นเราก็กดพิมพ์ออกมาแล้วก็เซ็นให้ลูกค้าได้เลยนะครับ เมนูถัดมาจะเป็นการพิมพ์ OPD นะครับเพื่อให้เราสามารถ เช็ค การตรวจรักษาย้อนหลังได้นะครับก็กดเหมือนเดิมครับกดที่รูปวันที่นะครับหรือว่าค้นหาชื่อ ของคนไข้คนนั้นๆนะครับแล้วกดเลือก OPD หากเราต้องการดู OPD เปรียบเทียบย้อนหลังนะครับเราก็ติ๊กย้อนหลังไปเลยนะครับ 3-4 ครั้งจากนั้นก็พิมพ์ OPD ทั้งหมด นะครับตัวแล้วก็เลือกประเภท OPD ที่เราจะต้องการดูนะครับ กดพิมพ์ตัว Preview จะแสดงรายการที่เราเลือกมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง หากเราพิมพ์รายการเดียวเราก็เลือกแค่รายการเดียวนะครับแล้วกดพิมพ์เฉพาะรายการแค่นั้นนะครับอันนี้คือการพิมพ์เอกสาร เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับหากเราไม่ได้พิมพ์จากห้องตรวจหรือห้องบริการนะครับ